อันนี้คือ เพาะเมล็ดนะคะมะพร้าวทะเลทราย ใบกลมนะคะแต่เป็นเวอร์ชันด่างนะ ซื้อเมล็ดมานะคะเจ็ดสิบเมล็ดเนี่ยเพาะไว้ตั้งแต่ วันที่สิบสองนะคะ คือปกติถ้าเป็นใบใบเขียวถ้ามันดีดออกเองของเราที่เก็บมาแล้วเพาะนะคะมันจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันก็งอกละ อันนี้นะ สิบสองวันนะคะถึงงอก ลุ้นเหมือนกันตอนแรกว่าจะงอกหรือเปล่า ก็ได้ออกมาแบบนี้ตอนนี้นะคะเจ็ดสิบ เมล็ดที่เพาะปลายตอนนี้ออกมาได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ อันนี้คือ เล็กๆนี้คือกำลังจะ โผล่ออกมา คงต้องดูต่อนะคะว่าเจ็ดสิบเมล็ดเนี่ยทั้งหมดแล้วที่งอกเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่